สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านวันนี้พบกันรอบเย็นนะครับ วัน อังคารที่สองนะครับเนาะรอบเย็นมาเจอกันเหมือนเดิมครับพี่ๆสนใจอะไรกันไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันนะครับในรูปแบบฉบับของวินวินพระบ้านพระเหมานะครับพี่ๆสนใจอะไรกันไหนก็อย่าลืมโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง นะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันในไลน์ส่งรูปเพิ่มเติมกันดูตรงนี้ได้เลยนะครับพี่ๆ โอเคนะครับเนาะ <coughs> ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับง่ายๆนะครับเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วจัดกันไปได้เลยครับพี่ๆนะครับในตัวเลขในราคาที่บางเบาถูกแน่นอนครับพี่ๆวันนี้เหมือนเดิมครับประมาณสักอ่ายี่สิบรายการแล้วกัน ง่ายๆนะครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทกทักหรือโทรกันมาได้เลยนะ นะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มให้รายการไหนก่อนดีนะครับรายการที่หนึ่งนะครับมารายการที่หนึ่งไปอะไรให้พี่ๆรับชมกันนะครับนี่มีองค์นี้สวย เดี๋ยวถาดสกปรก นะครับรายการที่หนึ่งนะครับนี่องค์นี้จะเป็นผมดูเป็นวัดเกตนะพี่ๆวัดเกตน่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจเขาเรียกพิมพ์อะไรอะอกตันอกตลอดอะไรแต่ว่า องค์นี้คือได้ฟอร์มสวยมากเลยอะนะครับน่าจะแกะตลับมานะพี่ๆ องค์นี้คือได้ฟอร์มสวยนะครับได้ฟอร์มสวยเลยล่ะ สมเด็จพระเกศชโยนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้เนื้อสวยมากครับพี่ๆเนื้อสวยพิมพ์สวยนะครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่หนึ่งนะวันนี้น่าจะ ยี่สิบรายการนะพี่ๆยี่สิบรายการบางๆเบาๆ นะครับอันนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ รายการที่หนึ่งสมเด็จวัดเกตนะครับสนใจยังไงก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับพี่ๆรายการที่สองครับ รายการที่สองจะเป็นเหรียญหลวงปู่ชูครับพี่ๆปู่ชูวัดนาคปกครับวัดนาคปกปู่ชูพี่ๆองค์นี้ก็เหรียญเก่าครับองค์นี้จะเป็นสภาพแบบหิ้งมากครับ เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆหลวงปู่ชูวัดนาคปก เอาสามร้อยบาทองค์นี้นะ เก่าดีจังเลยพี่ๆนะครับหลวงปู่ชูนะเป็นเหรียญเสมาใหญ่ๆนะครับ เอาสามร้อยบาทพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะครับ หลวงปู่ชูวัดนาคปรกนะครับ รายการที่สองนะครับเอาสามร้อยบาทไม่แพงรายการต่อไปรายการที่สามนะครับรายการที่สามจะเป็นพระปิดตาอันนี้ผมดูเป็น ภูแก้วปากทะเลนะองค์นี้ไม่แน่ใจนะพี่แต่สวยงามมากๆครับ ภูแก้วเป็นปิดตานะครับนี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ปั้นไหมผมไม่แน่ใจ นี่ครับเก่าๆดีครับองค์นี้พี่ๆเอาห้าร้อยบาทกับพี่ๆพร้อมตลับหนึ่งใบนะครับเอาห้าร้อยบาท เป็นพระปิดตานะครับนี่องค์นี้ สวยงามมากๆเลยครับ เอาห้าร้อยบาทพอพี่ๆพระปิดตาเก่าๆนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาท รายการนี้ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่จะเป็นพระเอ่อปางซ่อนหานะครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆพระปางซ่อนหา เอาสามร้อยบาทพอครับองค์นี้ ปางซ่อนหานะครับ เก่าๆเลยนะองค์นี้พี่ๆเป็นสองด้านนะครับ เป็นสองด้าน เป็นปางซ่อนหานะครับ องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจเรียนเชิญนะ นี่ครับพี่ๆเป็นปางซ่อนหาแบบนี้เลย สวยงามมากๆครับ เอาสามร้อยบาท รายการที่สี่บางเบาอีกแล้วนะครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับพี่ๆรายการที่ห้าจะเป็นเอ่ออันนี้แล้วกันนะครับ รายการที่ห้าจะเป็น พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดครับพี่ๆองค์นี้ แต่สวยงามมากๆครับองค์นี้ พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดรายการที่ห้าครับ นี่ครับพี่ๆสวยงามมากๆครับ ใบหน้าใบตาคมสวยมากครับ ปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับ องค์นี้ฟอร์มสวยเลยพี่ๆแกะตลับมานะ นี่ครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจนะ แต่องค์นี้ฟอร์มสวยมากจริงๆครับองค์นี้ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้ ปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับ รายการที่ห้านะครับนี่เอาสี่ร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หก จะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่หกจะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียน เก่าๆครับพี่องค์นี้เก่ามาก นี่ครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่หกพระกิ่งคลองตะเคียนเอาสามร้อยบาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนี่รายการที่หกพระกิ่งคลองตะเคียนเอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ งามๆเลย รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดจะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้พี่ๆพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ โอ้โหองค์นี้ฟอร์มสวยมากครับแต่ว่า นี่ครับ พระบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้นะ เอาสี่ร้อยบาท สวยงามมากๆครับองค์นี้ผิวพรรณแบบนี่ครับปู่บางขุนพรหมนะ ตลับหนึ่งใบเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆอันนี้นะ นี่ครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้สวยงามจริงๆองค์นี้รายการที่เจ็ดนะครับต่อไปรายการที่แปดนะครับพี่ๆรายการที่แปดจะเป็น พระปิดตาปู่แก้วหลังแบบนะครับพี่ๆนี่ พร้อมตลับหนึ่งใบองค์นี้เหมือนจะมีสะดือนะครับพี่ๆเหมือนมีสะดือยื่นออกมา พระปิดตาปู่แก้วหลังแบบเนื้อเก่าเนื้อผงกะลานะเนื้อผงกะลา มีหูสะเบ้านะครับพี่ๆนี่มีหูสะเบ้า เนื้อผงกะลาเอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆหลังแบบ สวยงามจริงๆครับพวกนี้ รายการที่แปดนะครับรายการที่แปดเนื้อผงกะลา เอาห้าร้อยบาทครับพวกนี้พี่ๆแล้วก็อันนี้จะเป็นปิดตา อันนี้ผมไม่แน่ใจนะที่ไหน เหมือนบูเอี่ยมอะพี่ไม้คำเกวียนมั้งผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ครับอันนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆเอานี้เอาสามร้อยบาท นี่ครับ ตรงนี้เอาสามร้อยบาทครับ ปิดตาอันนี้ไม่แน่ใจนะพี่ๆเอาสามร้อยบาทนะครับ น่าจะเป็นปู่เอี่ยมไหมรายการที่เก้า รายการที่สิบครับ รายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆอันนี้ได้ตลับมาสวยงามมากๆเหรียญอาจารย์ฟ้านอาจารย์โลครับพี่ๆปีศูนย์เจ็ด เหรียญนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆเหรียญอาจารย์ฟ้านอาจารย์โลมีสภาพใช้บ้างนะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับตรงนี้ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะลองดูนะ นี่ครับตลับกันน้ำนะครับพี่ๆเลี่ยมกันน้ำสวยงามมากเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับตรงนี้ อาจารย์ฟ้านอาจารย์โลรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสองนะครับ เอ้ย ถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวผิดละสิบนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดที่ผมกำลังขึ้นเนาะนะครับยังยังไม่สิบสองนะ สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเอ่อพระหลวงพ่อเงินตรงนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆพิมพ์นิยมออกเป็นหน้าแบบ ออกเป็นแก่เงินแล้วกันพี่ต้องบอกว่าออกเป็นแก่เงินแล้วกัน สวยมากก็ดีสวยมากครับตรงนี้พี่ๆสวยมากครับ นี่ครับเป็นพ่อเงินนะเป็นพิมพ์นิยมแต่แก่แก่เงินนะต้องบอกว่าเนื้อเป็นแก่เงินแล้วกันครับพี่ๆพิมพ์นิยมเนื้อแก่เงินสวยงามมากๆครับ นี่ครับพี่ๆไม่ค่อยเจอนะ เป็นพิมพ์นิยมเนื้อสวยจริงๆพิมพ์สวยมากๆครับ <coughs> นี่ครับองค์นี้ ต้องบอกว่าใบหน้าใบตานี้สวยมากๆเลยครับ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาท รายการที่สิบเอ็ดเนาะองค์นี้จะเป็นคราบน้ำทองนะ นี่ครับเป็นแก่กระแสโลหะนะ แก่เงินนี่องค์นี้สวยจริงๆครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาท ได้สัดส่วนฟอร์มสวยมากครับ สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองจะเป็นเอ่อเขาเรียกเป็น เป็นพระกิ่งวัดดอนไหมผมไม่แน่ใจนะพี่ๆสิบสองเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาท สิบสองเป็นกิ่งวัดดอนไหมผมไม่แน่ใจ เอาสามร้อยบาทครับ เก่าๆดีพี่ๆองค์นี้ เอาสามร้อยบาทนะครับ นี่อันนี้ได้เก่าดิ เอาสามร้อยบาท สิบสามนะครับ รายการที่สิบสาม สิบสามจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนี่แต่เก่ามาครับ สิบสามจะเป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นปิดตาหลวงพ่ออะไรนะ เนี่ยครับพี่ๆพิมพ์ทรงคล้ายๆเป็น หลวงพ่อทาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เนื้อไม่กระสิทธิ์หรืออะไรเนี่ยพี่ ปิดตาเอาสามร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทพี่ๆนี่ครับ น่าจะเป็นคล้ายๆเป็นลักษณะพระทานะ รายการต่อไป รายการที่สิบสี่นะครับ นี่ได้พ่อกลวยปีสองหนึ่ง หนุมานนะครับพี่ๆปีสองหนึ่งสภาพผ่านใช้พี่ๆพ่อกลวยตรงนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับ สภาพผ่านใช้มาพอสมควรพี่ๆขอที่แบบ พอรับได้อะไรเงี้ย เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นหนุมานเหรียญอาปาก้านะพี่ๆสภาพต้องบอกว่าผ่านใช้มาพอสมควรนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้ หลังหนุมานนะครับ เป็นพ่อกลวยนะครับพี่ๆเอาสามร้อยห้าสิบบาท ผิวหิ้งดีได้บ้านๆมา รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับพี่ๆจะเป็นปู่ทวดเตารีดนะครับ ศูนย์ห้า เอ ครับพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆครับ ปู่ทวดอันนี้จะเป็นคราบขี้เบ้านะ นี่ครับ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆครับ เอาหกร้อยบาทครับ ปู่ทวดเตารีด ศูนย์ห้า เอ นะครับพี่ๆนี่ครับฟอร์ม สวยสดงดงามมากๆครับ เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ฟอร์มสวยจริงๆ ศูนย์ห้า เอ ครับ เป็นฟอร์ม ศูนย์ห้า เอ นะ นะครับ นี่องค์นี้ นะครับ เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับรายการที่เอ่อเท่าไหร่นะสิบหกนะครับรายการที่สิบหก สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพ่อเดิมนะครับพี่ๆหลวงพ่อเดิมสองสี่ สองสี่แปดสองนะครับนี่ ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะครับพี่ๆออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะแต่สวยงามนะครับพี่ๆสวยงามมากๆออกเป็นเนื้อเงินเงินเลย เหรียญนี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญนี้เอาหกร้อยบาท ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะครับพี่ๆปั๊มข้างกระบอกขอบเรียบนะครับพี่ๆอันนี้ดอกจันตรงตัวหนังสือตรงนะครับเอาหกร้อยบาทครับ นี่ครับพี่ๆลองดูนะเผื่อสนใจ อย่างไรนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดจะเป็นปิดตาเหมือนกันครับพี่องค์นี้จะเป็น นี่ผมไม่แน่ใจเลยพี่ๆอันนี้ก็เหมือนจะเป็นปากทะเลพิมพ์ปั้นไหม เหมือนจะเป็นปากทะเลพิมพ์ปั้นไหมพี่ไม่แน่ใจเลย เนี่ยครับ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ มันปากทะเลพิมพ์พิมพ์ปั้นไหมพี่ๆนี่ เอาห้าร้อยบาทแล้วกันเนื้อเก่าดีจังเลยพี่ๆนะครับองค์นี้นะ เอาห้าร้อยบาท รายการต่อไป รายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดจะเป็น อันนี้เลยนะครับพี่ สิบแปดสิบแปด สิบแปดจะเป็นเอ่อแพะหลวงพ่ออ่ำนะอันนี้น่าจะเป็น เป็นเขานะพี่เป็นเนื้อเขานะ แพะหลวงพ่ออ่ำนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเขา เนี่ยพี่ดูลักษณะ เนื้อนะครับนี่ตัวลายไฟเลยพี่พี่ ตัวใหญ่นะครับพี่พี่องค์นี้ แพะนะครับน่าจะเป็นเขาลักษณะเป็นเขานะพี่พี่ แต่สวยงามมากๆครับ แพะ น่าจะเป็นหลวงพ่ออ่ำเนี่ยตัวใหญ่ด้วยนะพี่ตัวใหญ่นะ ต้องบอกว่าตัวใหญ่ด้วยนะครับ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่เอาหกร้อยบาท ศิลปะแกะสวยนะพี่พี่ตัวใหญ่นะ เอาหกร้อยบาทพอพี่ตรงนี้น่าจะเป็นเขาแน่นอนครับ นี่ครับ เอาหกร้อยบาทแพะเก่าดี ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้าจะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่พี่ สิบเก้าสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นพระนางพญาองค์นี้น่าจะเป็น อกนูนเล็กไหมผมไม่แน่ใจนะพี่พี่ เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้ พระนางพญา อันนี้อกนูนเล็กไหมผมไม่แน่ใจนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่องค์นี้นะ เป็นพระนางพญาเก่าๆแบบนี้เลยพี่พี่ นี่ครับรายการที่สิบเก้า อกนูนเล็กนะครับ เอาสามร้อยห้าสิบพอพี่พี่ รายการที่ยี่สิบครับ ยี่สิบจะเป็นเอ่อปิดตาแร่บางไผ่ครับพี่พี่องค์นี้ ปิดตาแร่บางไผ่นะครับนี่โอ้โหองค์นี้เป็นเส้นเสี้ยนคมๆเลยครับ ปิดตาแร่บางไผ่ เส้นเสี้ยนคมๆเลยครับพี่พี่ แร่บางไผ่เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้นะ รายการที่ยี่สิบนะครับแร่บางไผ่ เอาห้าร้อยบาทพอครับพี่ๆนี่ครับสวยงามมากๆนะพี่ๆพระน่าจะแกะตลับมา เอาห้าร้อยบาทพอครับพี่ๆองค์นี้ ปิดตาแร่บางไผ่นะครับนี่ เอาห้าร้อยบาทยี่สิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่ๆยี่สิบเอ็ดจะเป็นเอ่อเหรียญขวัญถุงนะครับ หลวงพ่อเขียนปีศูนย์ห้านะครับนี่ พระพื้นบ้านพระท้องถิ่นผมเลยนะ นะครับแต่สวยมากอันนี้ได้บ้านๆมาเลยครับ เหรียญหลวงพ่อเขียนเอ่อขวัญถุงนะพี่ดูกระไหล แห้งมากครับเนี่ยกระไหลแตะจมูกนิดนึงนะพี่ๆกระไหลสวยมากๆครับ ตรงนี้พระฝากมานะพี่เอาแปดร้อยบาทแล้วกันครับ เป็นเหรียญขวัญถุงศูนย์ห้า เนี่ยครับปีศูนย์ห้านะ นี่ครับ เส้นเสี้ยนเส้นสายฝนขมแมวคมมากครับ เอาแปดร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆเขียนว่าหลวงพ่อเขียนธรรมลิขิตโตนะครับนี่ พระ นี่ครับสวยงามมากๆครับเอาแปดร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสองจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆยี่สิบสองจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับตรงนี้จมูกสวยมากครับ พ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับยี่สิบสอง เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับคราบขี้เบ้ายังอยู่เลยนะ เอาห้าร้อยบาทครับพ่อเงิน ยี่สิบสองนะครับ เอาห้าร้อยบาทพอองค์นี้ตลับหนึ่งใบเลี่ยมกันน้ำพร้อมนะครับ เอาห้าร้อยบาทยี่สิบสองนะครับพี่ๆ แต่สวยมากๆแต่กรอบลานนะพี่ดูลักษณะกรอบจะลานลานนะ นะครับเอาห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามจะเป็นเหรียญอันนี้ผมไม่ทราบที่นะเหรียญหล่อ ไม่ทราบที่เอาสามร้อยบาทแล้วกันครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ เป็นเหรียญหล่อเก่านะครับนี่ เอาสามร้อยบาทแล้วกันครับ เหรียญหล่อเก่าๆดีองค์นี้เป็นเหรียญเหมือนคล้ายๆเป็น เป็นชินราชนะหรือวัดเขาตะเขาว่าผมไม่แน่ใจ เอาสามร้อยบาทพอครับพี่ๆองค์นี้ ยี่สิบสามนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่จะเป็นเอ่อ เดี๋ยวนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เหรอ ยี่สิบสี่จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยพี่ๆองค์นี้ไฮไลท์เลยนะอันนี้ผม เก็บจนหาไม่เจอเลยองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้เหมือนมีคราบลง ลงรักลงทองนะเก่าๆนะครับพี่ๆนี่ครับ ยี่สิบสี่จะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับพี่ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้พี่ๆเอาสามร้อยห้าสิบบาท ยี่สิบสี่นะครับ เอาสามร้อยห้าสิบบาทครับ พี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจรายการไหนยังไงนะครับพี่ๆเอาสามร้อยห้าสิบสมเด็จวัดระฆังนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจะเป็น อันนี้เลยอันนี้ผมรีรันนิดนึงนะของรายการหนึ่ง เป็นพระกิ่งเฉลิมพลนะครับเนื้อนวโลหะพิมพ์แต่งสวยงามมากๆครับ พระกิ่งเฉลิมพลนะครับเนื้อนวโลหะ สวยงามจริงๆครับองค์นี้หยดย้อย นี่ครับพระกิ่งเฉลิมพลนะครับ ตรงนี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆตอกข้างล่างนะตอกสองครั้งตอกซ้อนนะครับพี่ๆ เฉลิมพลนะครับ <coughs> องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆพระกิ่งนวโลหะ พระกิ่งเฉลิมพลนะครับนี่องค์นี้เอาหกร้อยบาท นะครับลองดูนะเผื่อถูกใจสนใจเท่าไหร่ นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกขอนำเสนอเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ ยี่สิบหกจะเป็นพระปกใบมะขามหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะองค์นี้เจ้าของเดิมไปไปเปียกทองเหมือนไปชุบทองนะครับ แต่สวยงามมากๆครับองค์นี้ พระปกใบมะขามหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทพอครับพี่ๆองค์นี้เอาห้าร้อยบาทเป็นพระปกใบมะขาม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เอาห้าร้อยบาทพอพี่ๆตลับเป็นตลับชุบทองนะ ชุบทอง สิบแปด เค หนึ่งใบ เอาห้าร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับ สวยงามมากๆรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นอันนี้แล้วกัน ยี่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญจังหวัดตรังนะครับพี่ๆ <coughs> ท่านอาจารย์วันนมโสนะตรงนี้ เหรียญจังหวัดตรังนะครับ นี่ครับท่านอาจารย์วันนมโสอันนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับ เหรียญจังหวัดตรังนะวันนั้นถามกันเยอะมากเลยครับ เอาสี่ร้อยบาท นะครับ แล้วก็อ่า เป็น รายการที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยว นึกไม่ออกนะครับอ่ะรายการยี่สิบ แปดนะครับปิดท้ายนะครับขออนุญาต หลวงปู่ทวดหน้าประเช่นะครับพี่ๆองค์นี้พิมพ์เล็กนะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้นะปู่ทวดหน้าประเช่เอาสี่ร้อยบาท ยี่สิบแปดรายการวันนี้ช่วงเย็นนะ นี่ครับหน้าอาปาเช่ แต่ได้เลี่ยมมาอย่างนี้เลยพี่ความเก่าหน่อยเนาะ ยี่สิบแปดนะครับเอาสี่ร้อยบาทปู่ทวด เตารีดเล็กนะครับหน้าอาปาเช่เอาสี่ร้อยบาทแล้วก็อันนี้ปิดท้ายจริงๆแล้วยี่สิบเก้าขอลงท้ายเลขเก้าเลขสวยแล้วกัน อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะพิมพ์พิมพ์เจดีหรือเปล่านะ แต่เนื้อเก่านี่มากๆเลยครับพี่พระสมเด็จวัดระฆังนะอ่ะ นี่ครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จผมไม่แน่ใจพิมพ์เจดีหรือเปล่านะแต่ฐานมีมีเส้นตรงนี้ นะครับ นี่ครับ ฟอร์มสวยมากรายการสุดท้ายยี่สิบเก้าครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับเนื้อเก่าดีจังเลยพี่ๆเอาสี่ร้อยบาท ไม่แน่ใจพิมพ์อะไรนะ ผิดถูกไงขออภัยด้วยวันนี้ ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากครับฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ